มาพูดมาเข้าสาระกันเลยนะคะ ทุกคนขานะ อืม เอาเริ่มตอนไหนดี อาจของยายถุยเนี่ยอาจจะกลางๆ อาจไปเรื่อยๆเนาะ แล้วทุกคนก็จะได้พูดแบบไปเรื่อยๆ แล้วจะได้เข้าใจนะคะ จะตั้งแต่จับต้นเรื่อง จับต้น จับเนื้อ เอาตั้งแต่เริ่ม เริ่ม เริ่มต้นตั้งแต่เมื่อวานละ อ่ะ เมื่อวาน อ่ะ เริ่มเลย เมื่อวานเนี่ย น้องๆที่เขาขึ้น StreamYard กันนะคะ เมื่อวานน้องๆที่เขาขึ้น StreamYard กัน ทำไมเขาถึงต้องขึ้น StreamYard เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะเขาถูกพาดพิงจริงไหม เขาถูกพาดพิง ถ้าพูดแบบธรรมดาธรรมดาก็เขาถูกใส่ร้าย เขาถูกพาดพิง เขาถูกใส่ร้าย แล้วทีเนี้ยเราไม่ได้พูดโกหกนะ เดี๋ยวจะเล่าเป็นขั้นเป็นตอนไปเลยทีเนี้ยนะว่าเขาถูกพาดพิง เขาถูกใส่ร้าย เขาออกมาแบบเงียบๆ ถ้าเคียวโกะ นี่คือเล่านิทานนะ ในเนื้อเรื่องมีนางเอกคือชื่อนางเคียวโกะนะ ถ้าเคียวโกะไม่ออกมาพาดพิงเขา ถ้าไม่ออกมาใส่ร้ายป้ายสีเขา ถ้าไม่มานำร่องพูดถึงเขา เขาจะออกมาไหม เขาก็ออกมาเงียบๆ ถ้าเคียวโกะไม่พูด จะมีใครรู้เรื่องไหม จริงไหม ก็ไม่มี อืม แล้วทีนี้พอเคียวโกะก่อหวอดใส่ร้ายเขา ใส่แล้วใส่เล่า พูดแล้วพูดเล่า ให้เขาเสียหาย ให้เขาตกเป็นคนไม่ดี ตกเป็นผู้ร้าย ที่ตัวเองถูกกระทำ ที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ถูกกระทำ คนที่มันโดน มันก็พยายามหาช่องทาง จะใช้วิธีไหนที่จะออกมาอธิบาย ใช้คำว่าอธิบายนะคะ เพราะทำไม เพราะเขาไม่เคยด่านางเลย นางเคียวโกะเนี่ย เขาก็หาช่องทางว่ามีช่องทางไหนที่พอที่จะได้มีโอกาสได้ขึ้นพูดได้ขึ้นอธิบายเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น เขาไม่ได้ใส่ร้ายเลย เขาพูดดีมาก แต่ละคนมีเหตุมีผลที่มาที่ไป สุดท้ายเขาพูดครั้งเดียว ครั้งเดียวแล้วยอมจบไหม ใครที่ไม่จบ เคียวโกะ เคียวโกะไม่จบ เคียวโกะก็พยายามล่ะค่ะ พยายามทุกช่องทางเพื่อที่จะใส่ร้ายป้ายสีเขา ไปรบกวนคนที่อยู่ คนที่เป็นเพื่อน คนที่เขาคบค้าสมาคมกันเหมือนพี่เหมือนน้อง พยายามไปอะไรคะ ไปเสี้ยม ไปเสี้ยมให้ครอบ ให้เขาเห็นว่าพฤติกรรมคนคนนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วทีนี้นางลืมไปว่าเขาอยู่ด้วยกัน เขาคบค้าสมาคมกันมาก่อน แล้วทีนี้พอนางไปพูด พอนางไปเสี้ยมมันไม่ได้ผล เพราะคนคนนั้นผู้หญิงคนนั้น ในนิทานเรื่องเล่าเคียวโกะ เดี๋ยวจะมีความบันเทิง เพราะตอนนี้เพิ่ง เพิ่งเริ่มนำเสนอนะ แล้วทีเนี้ย เขาก็ไปเล่าสู่กันฟัง เขาก็ไปปรึกษากัน จากแทนที่จะเสี้ยมเขาได้ เสี้ยมผู้หญิงคนหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีนี่ แทนที่จะเสี้ยมเขาได้ให้เขาเกลียดจงเกลียดจงชังผู้ชายคนหนึ่ง ที่ก็เคยเป็นผู้ใหญ่ใจดีเป็นที่ปรึกษา วี ไอ พี ของนางเคียวโกะ จริงไหมคะ แล้วทีนี้เสี้ยมไม่ได้ เขาไปคุยกัน เขาไปพูดกัน สุดท้ายตัวเองออกมาดิ้น ตัวเองก็ออกมาดิ้นสิ พอรู้ว่าเขาเนี่ยคุยกันปรึกษากัน ไม่ได้เป็นอย่างที่ตัวเองคิด แล้วทำยังไงคะ ก็ออกมาก่อหวอดอีก นำร่องอีก มาเริ่มต้นว่าเขาอีกสารพัดสารเพ สุดท้ายเขาก็มาขึ้น StreamYard เขาก็มาขึ้น StreamYard เขาก็พูดถึงเหตุและผลว่าพฤติกรรมของนางเป็นยังไง เพราะทำไมเขาต้องพูด เขาเสียหาย ถ้าเขาไม่อธิบาย ถ้าเขาไม่ออกมาพูด เขาก็จะตกเป็นผู้เสียหาย จริงไหม ถูกเป็นผู้ร้าย ถูกใส่ร้าย ถูกสังคมประณามว่า อ่ะ เป็นคนไม่ดี ทำไมถึงมีพฤติกรรมอย่างนั้นอย่างนี้กับคนผู้หญิงคนหนึ่ง อ่ะ ตัวเล็กๆที่หน้าตาเนี่ย มันไม่ได้เศร้าหรอกค่ะ <laughs> ไม่ เดี๋ยวยังไม่ยังยังไม่บันเทิง จะให้สาระก่อนนะ เออ ท้ายๆเนี่ย นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็ออกมาปกป้องสิทธิ์เขา ในเมื่อตัวเองประจานเขาก่อน ประจานเขาไม่ได้ คิดว่าทุกอย่างมาพอเบี่ยงเบนประเด็นจะไปใส่ร้ายเพื่อนรักแล้ว เอาพฤติกรรมเพื่อนรักทั้งๆที่ใส่ร้ายป้ายสีเขาออกมา เพื่อนรักก็เหมือนกัน ก็ออกมาปกป้องสิทธิ์ แล้วพูดถึงพฤติกรรมของนางเคียวโกะ เป็นยังไงอ่ะ ความจริงมันก็คือความจริงพูดครั้งเดียวไม่พูดบ่อย แต่นางเคียวโกะพยายามพูดทุกวันทุกวัน เมื่อวานทุกคนก็ได้ฟังแล้ว ว่า ผู้ชายคนหนึ่งที่เคยเป็นผู้ใหญ่ใจดี เขาพูดว่ายังไง เมื่อเช้าเคียวโกะออกมานั่งไลฟ์ สวัสดีมัดรวมจ้าทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ อืม ไม่ข้ามใครสักคนคือมัดรวม เมื่อเช้าเคียวโกะออกมานั่งพูด กลัวใช่ไหมล่ะ กลัว ตีหน้าด้านด้าน พูดจาอุ้ย เหมือนข่มขู่หรือเปล่า มันไม่ใช่ข่มขู่อะไรหรอกค่ะทุกคน มันกลัว มันกลัว บะดูปากพี่หนูนาค่ะ มันกลัวเคียวโกะนี่กลัว กลัวอะไรรู้ไหม กลัวเขาจะ แถแฉมากไปกว่านี้ อุ้ยแหมตั้งใจพูดแล้วก็หลุดเลย คือ ลืม <laughs> ไม่ต้องตั้งใจมากหรอกนะอืม อ่ะ อยากให้เหมือนคนอื่นอะแต่ว่าเรามันสไตล์เรามันไม่เป็นอย่างนั้น เอาไปค่ะ นะ กลัว บอกว่ายังไง เคียวโกบอกว่า ถ้าพี่หยุด หนูก็หยุด พี่คิดเอานะ หนูออกมาปกป้องสิทธิ์หนูนะ อืม พอพี่ว่าหนูอ่ะ เออ หนูก็ต้องออกมาปกป้องสิทธิ์ตัวเอง อืม หนูเสียหาย พี่หยุดนะ ถ้าพี่ไม่หยุด อย่าว่าหนูอย่างนั้นอย่างนี้นะ หนูจะเก็บไว้เป็นหลักฐาน ว่าเนี่ยหลักฐานมันโยงไปได้อย่างนั้นอย่าหาว่าหนูใจร้าย กลัว ถ้าไม่กลัว ถ้าอีเคียวโกะอีหีเคียวโกะในนิทานเรื่องนี้นะคะ ไม่กลัวจะไม่พูดแบบนี้ จะต้องท้าเขาสิ จะต้องทายเขาสิ จริงไหม อย่าหยุดนะ มีอะไรเอาออกมาเลยแน่จริงอะ ถ้าฉันผิด ก็ว่าไปตามผิด ถ้าแน่จริง มีอะไรงัดออกมาพูดออกมา อย่าหยุด เอาออกมาให้เต็มที่ ถ้าไม่กลัวต้องพูดแบบนี้ จริงไหม หยุดทำไม อย่าหยุดนะ มีอะไรเอาออกมา ถ้าไม่ เอาออกมาถือว่าตอแหลว่าไปสิ แต่นี่ทำไมต้องมาบอกให้เขาหยุด หยุดนะคะ หยุดนะ ถ้าพวกพี่หยุดหนูหยุดนะคะ หนูจะหยุดแล้วนะ เออหนูจะไม่ไปต่อนะ อ่าทำไมไม่ท้าเขาล่ะ ท้าเขาสิ ถ้ามีหลักฐานอย่างที่ตัวเองพูดนะหนูพูดอะไรกับพี่ผู้หญิงนะหนูจะเอาออกมาหมดเอาออกมา จริงไหมคะสวัสดีค่ะน้องโรสสวัสดีทุกคนมัดรวมค่ะ ถ้ามีหลักฐานอะไรนะไม่กลัวนะเอาออกมาให้หมด อย่าให้เขาหยุด นะ อย่าให้เขาหยุดจะเก็บเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะเอาให้เขาออกมาสิ แล้วถ้าพูดแบบนี้ตัวเองจะได้หลักฐานไหมล่ะหวัดดีจ้าเมเม่อืม จริงไหมน้องบุ๋มของเราเนี่ยแหละ เออ นะคะทุกคนน้องพรด้วย พี่พี่อะไรพี่เจี๊ยบหวัดดีทุกคนนะเออ นั่นคืออาการกลัว ปากว่าตาอาปากสะปากว่าแต่กลัว ท้าเขาสิ คนเราถ้าได้เปรียบคนเราถ้าเหนือกว่าเขาอะเพื่ออยากได้หลักฐานนะท้าเขาสิ ไม่ใช่หยุดนะ ถ้าพวกพี่หยุดหนูก็หยุด อืมพอหนูปกป้องสิทธิ์ พวกพี่ใส่ร้ายหนูอะพวกพี่ว่าหนูอะใครก่อหวอด เรื่องนี้ใครก่อหวอด ไม่เคยโทษตัวเอง